อุ้ยพี่น้องมาเบิ่งแม่สาวงามพี่น้องงามอีหลีเนาะต้นโตดีสีสันดีอุ้ยว้ายหมาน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 หน้าตาต้นโตพี่น้องป้าโทษพี่น้อง ยาวอาดลาดสุดยอดสุดยอดพี่น้อง อุ้ยงามควายนี่สายใดฮือ โอ้เก้าเจริญสายเก้าเจริญพี่น้องโอ้แข้งขาต้นโตหน้าตางามอีหลีพี่น้องสูงร้อยยี่สิบเท่าไหร่ฮือ ร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะงามอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องงามอีหลี พูดอ่ะ งามพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้งามอีหลี เปิดเท่าไหร่ลูก ห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้ห้าสิบสองพี่น้องงาม สายพัฒนาพี่น้องควายตัวนี้สายพัฒนาห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้งามอีหลีเด้ สุดยอดสุดยอดเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก ศูนย์เก้าสาม ห้าศูนย์ห้า สองหกห้าเก้าอ๋อสามหกห้าเก้าเพิ่นมาจากบ้าน อุบลบ้านดอนเพิงเนาะเลือดตะการ บ้านลองน้ำพุนโอ้ยมาน้ำหอยเวนิด <laughs> ลืมเบิงลืมเบิงหอยเวนิดเพิ่นอ่ะ มันหมานห้าสิบสองงามรับประกันความสวยงามอีหลีแม่สาวหน่อยพี่น้องผู้ใดสนใจฝากโทรมาตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานลูกมาต่อหอยเวนิด ได้แม่บักใหญ่มาเบิงวงเขาหน้าตาเพิ่นปาดเขาหอยเวนิดได้มามื้อนี้ สุดยอด เขากว้างวงเขากว้างหน้าตาตนโตแข้งขาท้องบ่นี่
ท้องสองเดือนครับประกัน
ท้องสองเดือนประกันท้องพี่น้องอุ้ยสูงสูงเท่าไหร่ฮะ ร้อยสี่สิบสองความสูงยาวสูงอ่างลึกพี่น้องควายหอยเวนิดมื้อนี้ สุดยอดสุดยอดเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องอุ้ย ถ่ายเพิ่นพี่น้อง ใหญ่ยาวงาม ครบสูตรพี่น้องหอยเวนิดท้องพร้อมประกันพร้อมพร้อมประกันท้องพร้อมเปิดเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้านี่พี่น้องราคานี่เจ็ดสิบห้านี่มันเปิดไว้พี่น้อง เจ็ดสิบห้าอุ้ยควายใหญ่ควายงามพี่น้องเจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้อ้าว ใส่ก่อน
สมเผือกไว้
โอ้ใส่พอเผือกไว้พี่น้องป้าดใส่พอใด
เป็นลูกของลูกแก้วฟ้า
อ๋อสายแก้วฟ้าอู้สุดยอดสุดยอดพี่น้องใส่เผือกไว้ได้พี่น้องนี่แม่บักใหญ่นี่ใส่เผือกไว้หอยเวนิตการอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยเวนิต
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสามเก้า
สามสองเก้า
อ๋อสามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งหอยเวนิตการพืชผลเพิ่นได้แม่บักใหญ่มา ฝากพี่ตอนน้องท้องแล้วสองเดือนพี่น้อง ใส่สายเผือกไว้สายแก้วฟ้าไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ใหญ่อีหลีใหญ่งามของเพิ่นพี่น้องอ่ะ ขอบคุณหลายๆหมาเด้อหอยเวนิต อุ้ยมาเบิ่งควายเผือกบาดนี้ ปาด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 โถ ขออนุญาตลูก มาเบิ่งแม่เผือกบักใหญ่พี่น้องปาดท้องบ่นี่ ท้องบ่ลูก ใช่ พ่อยังซ่านี่ <laughs> หอยซ่าบ่ โอ้บ่แม่นบ่ของผู้ใดห้อย เพิ่นเพิ่นอนุญาตอยู่บ่ <laughs> โอ้บ่ แต่ว่าท้องบ่ท้องบ่หูเนาะ อืมเบิ่งเขาเบิ่งเขาใหญ่พี่น้องวงเขาใหญ่หน้าตาตนโตยาวอาลาดแม่เผือกพี่น้องแม่พันธุ์เผือกสูงร้อยสามสิบได้บ่ เบิ่นใส่ร้อยสามสิบพี่น้องเบิ่นใส่ร้อยสามสิบความสูงร้อยสามสิบบวก ยาวท้องบ่ท้องเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นว่าแต่ว่าใหญ่แหละพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่ลูก เพิ่นเปิดไว้ สี่หมื่น พี่น้องแม่บักใหญ่นี่ป๊าดเบิ่งท้องเพิ่นเบิ่งบักพร้าวเพิ่นบักพร้าวใหญ่พี่น้องบักพร้าวใหญ่แม่พันธุ์วงเขา งามควายเผือกแม่นี่พี่น้องเปิดไว้ สี่หมื่น อุ้ยอ่ะ เอาเบอร์โทรหนุ่มเลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
สองเก้าสองเจ็ด
สองเก้าสองเจ็ดมาจากร่องน้ำคุณคือกันพุ่นบ่ มาจากร่องน้ำคุณคือกันพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองราคาบ่บอกพี่น้อง สี่หมื่น บาทเพิ่นเปิดไว้ต้นโตดีใหญ่ยาวงามบ่ประกันตาทองเพิ่นว่าบ่ทันหูอยู่อ้าว มันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผม เฮ้ย <laughs> ห้อยแสนถือไว้จังไดนี่พี่น้อง มาเบิ่งควายห้อยแสนพี่น้อง อ่า <laughs> คือบ่มาถือซอยแล้ว เฮ้ยห้อยซ่าคือบ่มาถือซอยแล้ว <laughs> ปาดแล้วถือจังใดพี่น้อง ปาด ห้อยแสนไหนจังได้มานี่ เฮ้ยไปพากผู้เย้ามาแต่จังไดพี่น้องมีเทิงเผือกเทิงดำสามโตสามสีพี่น้อง สีดำสีเผือกสีเหลือง อุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเบิ่งต้นโตแข้งขา ควายน้อยเพิ่นได้มา ห้อยแสนได้มาแม่เบิดอยู่บ่ห้อยแสนหรือจังใด ฮะ โอ้ผู้นี่ดอน โอ้ยตัวนี้เขาเอิ้นควายหยังพี่น้องนี่ สีสันเขาเอิ้นสีหยังล่ะนี่สีนิ่นๆเนาะป้าดสีควายน้อยตัวนี้ แม่ได้พี่น้อง ควายแม่ตัวนี้กับแม่ท้องดีอ่างดีตัวนี้พี่น้องอุ้ยสีทองทอง ตัวนี้สีทองพี่น้องเบ้ยควายห้อยแสน สีทอง นี่หน้าตาเพิ่นพี่น้องควายน้อยสามตัวแต่ว่าตัวนี้ แปลกเป็นควายแปลกพี่น้อง สงสัย แม่นมูลาผสมอยู่บ่นี่ห้อยซ่า
แม่นครับแม่น
เนาะมูลาผสมเนาะ ว่าโอ้ยเนาะ โอ้ย เนาะคือโพดแต่สีมัน แปลกพี่น้องควายน้อยตัวนี้แปลก อันตัวนั้นแม่ตัวใด พุ่นบ่โอ้พุ่นตัวนี้ก็แม่มีลูกอีกได้ของห้อยแสนพี่น้องบื้ยเบิ่งพี่น้องนี่ แม่บักใหญ่สูงร้อยสามสิบห้าบวกนี่ลูกเพิ่นพี่น้องนี่ลูกเพิ่น ลูกสาวอีกต่างหากพี่น้องลูกสาวงาม แม่บักใหญ่ลูกสาวงามพี่น้องของห้อยแสนเดี๋ยวมาฟังราคานำเพิ่นว่าแม่ลูกนี่เพิ่นขายเท่าใดพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นอุ้ยถ่ายงามลูกสาวงามพี่น้อง แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกพี่แม่บักใหญ่พี่น้องอุ้ยลูกสาวก็งามโคมนี่เปิดเท่าใดห้อยแสน ห้าสิบสองโคมนี่โคมใหญ่พี่น้องเบิงลูกสาวงาม ลูกสาวเพิ่นงามอีหลีตัน ดีแม่ใหญ่ ว่งเขาดีแม่เพิ่นพี่น้องห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอามาเบิ่งรายละเอียดบาดนี้เอาตัวนี้เท่าไหร่บาดนี้ เผือกน้อย หมื่นหมื่นสองพันห้าตัวแปลกๆละบาดนี้ อ๋อไล่ละหมื่นสองพันห้าอู้ตัวนี้น่าสนพี่น้อง ตัวนี้หมื่นสองพันห้าร้อยน่าสนพี่น้องมันงามเด้พี่น้องนี่ อุ้ย มากเลยพี่น้องสีสันดีอันนั้นก็หมื่นสองพันห้าทองอ่างลางนั่นแม่ได้พี่น้องสองตัวแต่บักเผือกนี่ผูพี่น้องอ่ะอุ้ยหอยแสนใดมาชุดนี่พี่น้อง ชุดตั้งฟาร์มได้เลย สามตัวนี่ต่อใส่กันแห่งถือเพิ่นว่า อุ้ยสุดยอดสุดยอดแม่นั่นหาสิบสองกับลูกลูกงามพร้อมพี่น้อง แม่บ่มั่นใจว่าทองบ่เพราะทองเพิ่นอ่างลางอยู่พี่น้องเนาะอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรหอยแสน ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเจ็ด สามสาม สี่หกสี่ห้อยแสนบานดอนเพิงสีเมืองใหม่ได้มาชุดนี้อุ้ยพี่น้องตั้งฟาร์มได้เลยโดยเฉพาะสาม สองสาวกับหนึ่งผู้ชุดนี้ถึกๆพี่น้อง ตัวละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย พี่น้องสิบเจ็ดห้าร้อยทั้งโอ้ยสิบสองห้าร้อยโอ้ยไปบอกผิด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยไล่ละพี่น้อง สุดยอดสุดยอดของหอยแสนเหมือนเอาขอบคุณหลายๆมาหอยแสน เพื่อนพี่น้องสองแม่สาวเลยบ่
แม่นค่ะ
ทั้งสองแม่สาวพี่น้องเอาแม่นี่ก่อนเนาะเอาแม่นี่ก่อนพี่น้องแม่สาวหน่อยต้นโตเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้องแข้งขาหน้าตาต้นโต นะต้นนี้เปิดเท่าไหร่ฮึ
ตอนนี้เปิดไว้สองหมื่นห้า
สองหมื่นกับห้าพันพี่น้องสูงร้อยยี่สิบเท่าไหร่ฮึ
บ้านในวัด
บ่ทันวันเนาะประมาณร้อยยี่สิบบืนใส่ร้อยยี่สิบห้าพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้บืนใส่ร้อยยี่สิบห้าหน้าตาต้นโตเพิ่น สองหมื่นกับ เท่าไหร่ก่อน
หาวัด
ห้าพันสองหมื่นห้าพันพี่น้องหน้าตาเพิ่นแม่สาวเด้พี่น้องนี่หน้าตาสีสันเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้องแข้งขาต้นโตหางเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้องท้ายเพิ่นอ่ะสองหมื่นกับห้าพันแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้อง มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งตัวนี้
ตอนนี้ลูกดาวเหนือค่ะ
ดาวเด่นเลยพี่น้อง
ดาวเด่นค่ะ
ลูกดาวเหนือพี่น้องดาวเด่นเลย
เออซื้อดาวเด่นค่ะ
ซื้อดาวเด่นพร้อมอุ้ยซื้อดาวเด่นพร้อมลูกดาวเหนือแข้งขาอุ้ยขาใหญ่พี่น้อง อุ้ยขาใหญ่เนาะเบิ่งบักพร้าวเพิ่นอ่องข้อเพิ่นพี่น้องบักพร้าวใหญ่เพิ่นน้องหน้าตาตนโตบุ้ยพี่น้องปากกว้างเบิ่งเอาเบิ่งรายละเอียดพี่น้องอุ้ยหน้าหมอท้องพี่น้องสวยล่ะพี่น้องดาวเด่นสมซื่อพี่น้องงามเบิ่งรายละเอียดพี่น้อง สูงกับร้อยยี่สิบเท่าไหร่
ประมาณร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่
ร้อย ร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่เนาะร้อยยี่สิบบวกกันแล้วกันพี่น้องเบิ่งตนโตบุ้ยพี่น้องอ่องข้อกันสุดยอดเนาะ
ข้อเบิ้งข้อนะ ค่ะ
อ่องข้องามพี่น้องเบิ่งเอารายละเอียดพี่น้อง เบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งท้ายเบิ่ง พ่วงหางเนาะ
เล่นตม
โอ้พ่วงหางงามพี่น้องนี่พ่วงควายพ่วงหางงาม เลื่อยเขาลงไปโอ้ยงามพี่น้อง หางใหญ่ หางงามต้นโตดีสีสันดี สีสันดีดีพี่น้องเมื่อหันมันย้อนแสง มึงหันมันย้อนแสงจังหน่อยเบิ่งเอาพี่น้องสีสันดีดีงามพี่น้องควายน้อยตัวนี้ อ่ะเปิดเท่าไหร่ลูกบานนี่
เปิดสามหมื่นเก้าค่ะ
ควายพี่น้องราคาสามสิบเก้า ราคาพอฟังราคาพอต่อรองในราคาควายสายพัฒนาที่พี่น้องนี่สามสิบเก้าราคานี่ อุ้ยพี่น้องพอต่อรองอีหลีเบิ่งพี่น้อง
แม่เป็นสายเพชรอุดรค่ะ
อ๋อแม่เป็นสายเพชรเบิ่งขวัญเนาะเบิ่งขวัญเพิ่นพี่น้อง
สายเพชรอุดรลูกดาวเหนือ
อุ้ยลูกดาวเหนือซื้อดาวเด่นโอ้ยพี่น้อง
ชื่อดาวเด่นค่ะ
น้องดาวเด่นตนโตดีดีพูดอ่ะ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
ข้อใหญ่ค่ะ บาลัยกว้างค่ะ
เนาะ ข้อใหญ่บาลัยกว้างเพิ่นว่าตามสูตรตามอัตลักษณ์ควายไทยพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเปิดสามสิบเก้าราคาพี่น้องราคาเบามากเลยเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรป่ะนี่
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกแปดสอง
หกแปดสอง
อะไรวะเจ็ดห้าเก้าหก
เจ็ดห้าเก้าหกเอาตบทวนตบทวน
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกแปดสอง
หกแปดสอง
เจ็ดห้าเก้าหกค่ะ
เจ็ดห้าเก้าหกพี่น้องห้อย
หอยยุ่ยค่ะเสลภูมิ
ห้อยยุ่ยพี่น้องเสรภูมิห้อยยุ่ยเสรภูมิใดมาก
ค่ะ
ย้ำอีกเทื่อหนึ่งลูกดาวเหนือซื้อดาวเด่นสาย เพชรอุดรพี่น้องบุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องหน้าตาตนโตสวยมากเลยสามสิบเก้าราคาบ่น่าเสือราคาพี่น้อง ยังต่อรองอีกนิดนึงเนาะโอเคเลยอ่ะขอบคุณเลย
ค่ะได้อยู่ค่ะ